สวัสดีครับดรสันติสุขครับ
สวัสดีครับคุณรณกิจครับ
ได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ
ครับผม
ครับก็ต้องขอบพระคุณที่ได้กรุณาให้เวลากับ Mitihoon เรามานำเสนอข้อมูล นะครับ เหตุผลที่เรียนเชิญมาเนี่ยเพราะว่า เมื่อสักครู่ก็พูดกับนักวิเคราะห์ไปเหมือนกันว่าหุ้นโลจิสติกเนี่ยอยู่ๆก็กลับมาสดใสเฉยเลย อยากให้ดร.เล่าให้ฟังว่าเอ๊ะทำไม จากที่ซบเซาไปในช่วงหลังโควิดเนี่ยตอนนี้กลับมาฟื้นตัวแล้วฟื้นตัวหรือยัง อยากทราบว่ามันเป็นสภาพเป็นยังไงบ้างครับ
ครับสถานการณ์ตอนนี้ก็จะ น้องๆกับช่วงสถานการณ์โควิดคืออาจจะไม่ได้เหมือนกับช่วงนั้นนะครับ
ครับ
อย่างเช่นช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยค่า freight จากเมืองไทยไปอเมริกาเนี่ยก็ 2-3 พันเหรียญตอนนี้ก็จะขึ้นมาประมาณสัก10,000
ครับ
เหรียญละครับ
อุ้ยเยอะงั้นเลยเหรอฮะ
ครับผมช่วงโควิดก็ขึ้นไป
เดี๋ยว
30,000 ครับ
2-3,000 เหรียญนี่คือหลังโควิดใช่ไหม
หลังโควิดครับช่วง Q1 นะครับกลับมาสถานการณ์ก็
อ่า
ปกติ
Q1 ปีที่แล้ว Q1 ปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
ปีนี้ครับ Q1 ปีนี้ 2-3 พัน
ปีแล้วตอนนี้กลับมาเกือบหมื่นเหรียญนะ
หมื่นเหรียญแล้วครับ แล้ว
เหตุผลของการกลับมาเพราะ
ก็คืออย่างสถานการณ์อย่างเรสซีพวกสายการเดินเรือเขาก็จะเลี่ยงทางแถบนู้นนะครับแล้วก็ในการพวก
อืม
port นี่ก็จะแน่นเรือเขาก็จะมีการ skip มีการเปลี่ยน route ใหม่บาง port ที่จำเป็นก็จะเข้าไป call นะครับบาง port นี่ก็จะไม่ call และเรือที่จะไปเก็บตู้เปล่าอันนี้ก็ skip ได้เขาก็จะ skip ไปครับผม ก็จะสถานการณ์ก็จะวุ่นวาย
อืม
ครับก็จะน้องๆกับโควิด
อืมแต่ว่า มีการพูดง่ายๆว่าเรือมีการปรับเที่ยวการเดินใช่ไหมฮะมีการปรับเที่ยวการเดิน
อย่าง ใช่ครับ ครับผม
มันก็เลยทำให้รูทมันยาวขึ้น ใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วก็ความเสี่ยงที่มันสูงขึ้นก็ทำให้ค่า
ค่า
อะไรฮะค่าคอนเทนเนอร์ค่า
ขึ้น
freight ต่างๆมันสูงขึ้นหมดเลย
ผมอย่างไปยุโรปก็จาก 2-3 พันเหรียญตอนนี้ก็ขึ้นมา 7-8 พันเหรียญแล้วครับ
โอ้โห
แล้วก็ space นี่ก็ไปอเมริกานี่ก็จะเต็มหา space ไม่ได้จนถึงเดือน6ไปยุโรป book ตอนนี้กว่าจะไปได้ก็สิ้นเดือน7
อืม
ครับตอนนี้ก็
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ครับผม
แล้ว หมายความว่าเราก็เท่ากับว่า full capacity เหรอฮะอย่างนั้นนะ
อ่ะครับผมตอนนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่หาของแล้วตอนนี้ปัญหาอยู่ที่เรื่องหาตู้หาสเปซก็จะคล้ายๆกับช่วงโควิดเพียงแต่อาจจะไม่ได้รุนแรงเท่าตอนนู้นครับ
แล้วเรามี space ที่พร้อมที่จะ service เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับปกติเราก็ยังมี contract กับสายเรืออยู่แล้วแล้วเรานอกจากจะหา space ในประเทศเรากับ network เราจากเครือข่ายต่างประเทศเราก็มีการแชร์ space กันก็จะเหมือนกับคือเรามีประสบการณ์ช่วงโควิดมานะครับเราก็มีการเราก็จะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์รับมือกับสถานการณ์ได้พร้อมครับ
ครับ ตอนนี้ ย้อนไปดูนิดนึงสัดส่วนรายได้ของเราตอนนี้ หลักๆมีอะไรบ้าง
ครับผมทาง Sea Freight เนี่ยเราจะประมาณณปัจจุบันก็ประมาณ 63% ครับ
ครับ
ทางLand Transport ก็จะ 21% ทาง Air Freight ก็อยู่ที่ 14% นะครับแล้วก็อื่นๆก็จะประมาณ 2%
เพราะตอนนี้เท่ากับว่า Sea Freight มันขึ้นมา
ครับ
แล้ว ถ้าอย่างนี้เนี่ย มันเริ่มขึ้นมาตั้งแต่ช่วงปลายไตรมาสหนึ่ง
ครับช่วงต้น
ตั้งแต่เริ่มมี
Q2 ครับ
ช่วง Q2
ต้น Q2 ก็ทยอยขึ้นมา แล้วพอ Sea Freight ขึ้นตอนนี้ของบางส่วนก็จะต้องเปลี่ยนไปทางแอร์ก็เดี๋ยว Air Freight ก็เดี๋ยวราคาก็จะค่อยๆขึ้นมาอีกก็จะ คล้ายๆกับช่วงสถานการณ์โควิด
อ๋อก็แสดงว่ากำลังจะ move ไปที่แอร์มากขึ้น ใช่ไหมฮะ
ครับส่วนหนึ่งก็มีผลกระทบตอนนี้ Air Freight ก็หา space ยากขึ้นละครับ
อ๋อ อ๋อก็แสดงว่าถ้าอย่างนี้มันก็จะทำให้โลจิสติกทั้ง ทั้งเรือทั้งแอร์เนี่ยก็ได้อานิสงส์หมดเลย
ครับผม
มองสถานการณ์แบบนี้เนี่ยตอนนี้บอกว่ามันเต็มมีถึงเดือน7แล้ว มองสถานการณ์แบบนี้มันจะยืดไปอีก
ครับ
แค่ไหน
อันนี้เขาดูว่าก็น่าจะไปถึงเดือน10นะครับณ
ปีหน้า
การคาดการณ์ตอนนี้เดือน10ปีนี้ที่
เดือน10ปีนี้
ในระยะในช่วงนี้แต่ก็จะเกิดอะไรขึ้นต่อเนื่องอีกหรือเปล่าอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีครับ
อ่า ถ้าอย่างนี้เนี่ย มันจะมีผลให้ ในเรื่องของแนวโน้ม รายได้ของเราเนี่ย มันจะกลับมา เป็นยังไงบ้างถ้ามองอย่างนี้
ก็เราก็มั่นใจว่าดีขึ้นแน่นอนอย่างที่เราตั้งเป้าว่าเราจะดีกว่าปีที่แล้วไว้ 15% อันนี้เราก็มั่นใจว่าจะ hit target แน่นอนครับ
ดีกว่าปีละ 15% ผมดูตัวเลขนิดนึงก่อนนะ
ครับผม
เมื่อผมย้อนกลับไปดูให้นักลงทุนได้เห็นตัวเลขก่อนว่าเมื่อตอนช่วงก่อนโควิดเนี่ยเราก็ มีรายได้อยู่ประมาณสัก 1,300 ล้าน
ครับ
พอโควิดนี่มันขึ้นไปเบิ้ลเลยมันเบิ้ลขึ้นไปเลย
ขึ้นไป 3เท่าเลยครับครับผม
ใช่ไหมฮะเบิ้ลไป 3เท่าเลย3เท่าเลยใช่มันขึ้นไป 3,000 กว่าล้านเลยแล้วก็พอหลังโควิดปั๊บก็ลงมาที่ 1,600
ครับ
นะฮะลงมาที่ 1,600 ทีนี้ พอมาดูในไตรมาสที่1เนี่ยไตรมาสที่1รายได้เราก็480 ล้านนะฮะ
ครับ
มันก็เท่ากับว่าถ้าเกิดดูอย่างนี้ทั้งปีมันก็ 1,600 1,700 อ่ะ
ก็ แต่สถานการณ์อย่างนี้คือที่เราปรับขึ้นมา 15% เราว่า เรื่อง 2,000 นี่น่าจะผ่านได้
2,000 น่าจะได้ฮะ
ครับผม
โอ้2,000 น่าจะได้แล้วถ้าอย่างนี้ในเมื่อค่าระวางค่า freight ต่างๆมันขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวอัตรากำไรมันจะสูงขึ้นด้วยดิ เป็นไปได้ไหมฮะ
ครับผมตัวสัดส่วนตัว GP หรืออะไรถ้าเกิดว่าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ได้สูงขึ้นแต่ตัวบรรทัดสุดท้ายเราก็มั่นใจว่าน่าจะต้องสูงขึ้นครับ
ครับ เพราะอะไรฮะบรรทัดสุดท้ายถึงสูงกว่าตัว GP
อ๋อเพราะ GP พอรายได้พอค่าเฟรดมันสูงแต่ว่า ตัวกำไรเราไม่ได้โตตามสัดส่วนของรายได้
ครับ
คือปกติเราอาจจะที่ 20% พอตัวค่าเฟรดแพงขึ้นเราอาจจะเหลือ 15% แต่ว่าออกมาเป็นตัวเลขเป็น amount แล้วก็จะสูงขึ้น
ก็แสดงว่าตัว bottom line ตัว bottom line จะดีขึ้น
ครับ ครับผมครับผม
ใช่ไหมฮะปีนี้ก็จะมีตัวเลขสวยๆ นะฮะ ทีนี้ นี่คือลักษณะของธุรกิจปกติซึ่งมันก็ เข้าสู่ช่วงกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ
ครับผม
เราคิดว่า เราจะมีการ ทำอะไรเพิ่มเติม นอกจากอดีตที่ผ่านมาไหมเพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ธุรกิจเราก็อยู่งั้นแหละแล้วก็พอมาโควิดเราก็ได้อานิสงส์พอตอนนี้กลับมาสู่ภาวะปกติ นะฮะเรามีแผนที่จะขยายธุรกิจไปทิศทางไหนเช่น M&A หรือขยายส่วนอื่นยังไงบ้างรบกวนเล่าให้ฟังนิดหนึ่งฮะ
ครับคือจริงๆเรามีแผนอยู่แล้วตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดเรื่อง M&A แต่พอเนื่องจากสถานการณ์โควิด ดีลต่างๆเนี่ยราคามันแพงขึ้นเยอะจนเราดูแล้วไม่ค่อยคุ้มค่าการลงทุนก็เลยเลื่อนมานะครับเราก็ทำดีลตลอด มีทั้ง ในโลจิสติกธุรกิจหลักของเรากับ non logistics นะครับเราก็พยายามทำดีล diligence ทำดีลมาหลายหลายดีลนะครับก็บางอันก็ต้อง off ไปบางดีลก็ยัง on อยู่ครับอันนี้เราเองเราก็ระมัดระวังในการลงทุนแต่เราเองเราก็มีแผนที่จะขยายคือหลักๆก็คือจะเป็นใน core business ของเราส่วนอื่นเราก็มีทำดีลไว้ครับ
คำว่าดีลที่เราทำไว้เนี่ยมันเป็นลักษณะไหนพอเล่าให้ฟังสักคร่าวๆไหมว่าถ้ามันจะเกิดดีลขึ้นมาเนี่ยมันควรจะเกิดดีลในลักษณะไหน
คือ ตัวในโลจิสติกเนี่ยที่เราดีลไว้ก็ overseas deal นะครับที่เรามีแผนเนี่ยเป็น
อืม
M&A กับประเทศในอาเซียนเนี่ยครับ เพราะจริงๆช่วงก่อนโควิดเราดีลไว้เกือบจบแล้วล่ะพอสถานการณ์โควิดมาทุกคนได้ตัวเลขมันขึ้นสูงแล้วจะไป
อืม อืม
base on ตัวเลขตรงนั้นเนี่ยซึ่งเราดูแล้วมันไม่ใช่เป็นตัวเลขที่ธรรมชาติ ครับเราก็มาแล้วก็มาจริงๆก็เกือบจะ
อืม
close deal ช่วงหลังนี้อีกแต่มาปีนี้เดี๋ยวก็ต้องมาว่าอีกทีว่าจะ จะจบยังไงครับส่วนด้าน
อืม
non logistics นี่เราก็มีลงทุนไว้ครับแล้วก็มีดีลเอาไว้ก็กำลังคุยกันอยู่เกือบจบแล้วครับ
เป็นประเภทไหนประเภทแบบ warehouse หรือว่าเป็นอะไรยังไงฮะ
ตัว warehouse ที่เราคุยเนี่ยเรามองว่าอันนี้ก็ยังอยู่ในโลจิสติกในธุรกิจของเราเกี่ยวเนื่องอยู่อันนี้ก็คุยไว้เกือบจบละส่วนธุรกิจอื่นที่
ครับ
non logistic เนี่ยอันนี้ก็อยู่ในช่วง คุยกับ FA อยู่นะครับ
อ๋อมันจะไปไซส์ของธุรกิจนั้นจะช่วยให้เป็นสัดส่วนรายได้เพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับถ้าเป็น non logistics
เราก็จะทยอยนะครับเนื่องจากว่าเป็นธุรกิจใหม่ที่ไม่ธุรกิจหลักของเรา ก็จะทยอยเราก็จะเน้น
อืม
ด้านความมั่นคงไว้นะครับ sustain เอาไว้นะครับตัวเลขอาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่ก็จะเป็นจุดเริ่มเราในการที่เราจะขยายไปในธุรกิจอื่น ครับซึ่งตัวของเรา
เดี๋ยว
budget ที่เตรียมไว้สำหรับการลงทุนปีนี้ก็อยู่ที่300ล้าน
ถ้าเป็น sustain นี่ก็คงเป็นลักษณะของพลังงานหรือเปล่า
<laughs> ก็
sustain นะ
ครับผม
sustainable ใช่ไหมฮะแบบนั้นนะฮะก็เข้าใจได้
ครับผม ครับ
<laughs> ทีนี้ในแง่ของ ธุรกิจ ปัจจุบันนี้เนี่ย เราจะมีการปรับโครงสร้างรายได้ให้นอกเหนือจากที่ผ่านมายังไงหรือเปล่ามีการปรับเปลี่ยนยังไงหรือเปล่า
ครับคือของเราเนี่ยตัว ออร์แกนิกเราตัวเราเองเนี่ยเราก็จะขยายฐานไปทุก BU เราก็จะโตขึ้นทุก BU นะครับส่วนที่จะเห็นผล จะโตอย่างก้าวกระโดดได้มันก็เรื่อง M&A ถ้าเกิดเราปิดดีลได้แต่ละดีลอันนี้ก็จะครับจะมาเติมเพราะที่ผ่านมาที่เราโตได้นี่เป็นออร์แกนิกเป็นตัวเราเองล้วนๆซึ่งเราก็ยังดูแล้วมีช่องทางที่จะโตไปได้อีกเยอะนะครับ
อืม อย่าง การโตแบบ M&A เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่หลายบริษัทเขาก็อยากให้มันโตใช่ไหมครับเพราะว่า ถ้าเกิดทำได้จริงเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเสริม ให้เป็นลักษณะของการโตแบบก้าวกระโดดได้ทีนี้ ถ้า ดีล M&A ที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดอะไรมาเนี่ย ถึงณปัจจุบันนี้เนี่ย มันจะจบในปีนี้ไหมมีความเป็นไปได้แค่ไหน
เราไม่ได้วางกรอบเวลาไว้ครับพี่รณกิจ
อ๋อ
คือดีลเนี่ยเราเองเราก็ค่อนข้าง conservative นิดนึงครับผมเราก็จะเลือกที่ว่าสมเหตุสมผลแล้วก็คุ้มค่าการลงทุนนะครับ
อืม
ไม่ได้มาเป็นภาระเราที่หลังแล้วก็ให้เป็นดีลที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็เราถือว่าเราก็ไม่ได้รีบร้อนนะครับเราก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ
อืม อืม ถ้าเกิดเรามองว่ายังไงสมมุติว่าเราบอกว่าเราไม่รีบร้อน กับการที่เราคุยดีลอยู่เนี่ย ถ้าเกิดว่าดีลที่เราคุยอยู่ว่าเราไม่เร่งที่จะปิดดีลเนี่ย แล้วเกิดเขาไปอยู่กับเจ้าอื่นเนี่ยเราจะเสียผลประโยชน์ไหม
อันนี้ เราก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับเพราะไอ้ที่ดีล
ครับ
ที่ไม่จบเนี่ยคือเป็นดีลที่ มูลค่ามันสูงเกินกว่าความเป็นจริงผมว่าก็กับคนอื่นก็คงไม่มีใครไปด้วยตัวเลขนะครับทำฟีทำอะไรออกมาเนี่ยแล้วตัวเลขที่ไม่ได้อยู่
อืม
based on จากสถานการณ์ปกติ เป็นสถานการณ์พิเศษเอาตัวนั้นมาเป็นฐานเนี่ยผมว่ามันก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับเพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะ เป็นยังไงนะครับ
อ๋อเพราะว่าในช่วงโควิดนั้นตัวเลขมันขึ้นเป็นหลายพันล้านใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่าไปดีลตอนนั้นเนี่ย โอ้มันก็กลายเป็นว่าถึงตอนนี้เสียหายใช่ไหมต้องด้อยค่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
พอถึงตรงนี้เพราะณปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าตัวเลขมันเป็นตัวเลขเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว การคุยดีลมันน่าจะง่ายขึ้นหรือว่ายากกว่าเดิมครับ
ครับ จริงๆหลังโควิดนี่ก็ง่ายขึ้น <coughs> ครับแต่พอมาช่วงนี้มันก็จะ ขึ้นมาอีกก็เดี๋ยวไม่รู้จะยังไงครับก็ยังคุยกันต่อนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่า เรากำลังรอความหวังอยู่2เรื่องคือ1ที่เป็น non logistic ใช่ไหมฮะที่กำลังรันเตรียมเจรจากันอยู่2คือ การดีล M&A 2 เรื่องหลักๆที่อยากจะมีโอกาสได้เห็นอันที่3ก็คือว่าตอนนี้เนี่ย
ครับผม
รับอานิสงส์จากเรื่องของค่าขนส่งที่มันขึ้นมาเกือบทั้งหมดเลย
ครับ
นะฮะก็คงจะทำให้ปีนี้ได้เห็นตัวเลขดีๆนะครับดร.ครับ
<chuckles> ครับผม
ครับผมวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณดร.มากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ